เอาครับมาดูตรงนี้เขาจับบอลพลาดแล้วลองสับไกลลูกนี้ครับหนึ่งศูนย์แล้วครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับแม่โอ
ปฏิพัฒน์ศรี้ดาพันธ์ครับ นี่ครับจังหวะเสียบอลของพัฒดลนะครับ
นี่ฮะ โอ้โห
แล้วไปเสียจังหวะนี้ให้กับปฏิพัฒน์ที่เป็นดาวซันโวดาวยิงของทีมอยู่แล้วครับโอ้โหแล้วสับด้วยขวาลูกนี้ปัดไม่ออกจริงๆครับ
ปั่นด้วยขวา แม่กระชอกครับแล้วก็ซ้ำเข้าไปครับแม่โอ้โห
เอาแล้วกระชอกสั้นโอ้
แม่แกเลือกที่จะรับครับแทนที่จะปัดนะครับฟรีคิกจังหวะนี้ของ นี่ฮะทำฟาวโดนทำฟาวก่อนครับแล้วเป็นพัฒนพรครับยิงไปแล้วแกเลือกที่จะรับครับซองแตกแล้วก็
แล้วเปิดบอลยาวเร็วด้วยแล้วแม่นหรือเปล่าโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยกมาก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหครับแม่
โอ้โหสวยงามจริงๆครับโอ้แล้วดูครับ
นี่ฮะเปิดยาวมา แล้วผู้รักษาประตูนี่ออกมาครับและทางด้านของ
อืม
พัฒนพรนี่กระดกบอลข้ามหัวไปเลยครับโต้กลับมาทุกดอกนี่เสียวทุกดอกครับและยิงจังหวะนี้โหติดผู้รักษาประตูแล้วซ้ำเข้าไปครับแม่ โอ้โหบอกแล้วครับนี่ฮะนี่ฮะเพิ่งพูดเลยครับว่าโต้กลับมานี่เสียวทุกดอกครับเสียวจริงๆครับตอนแรกยิงไปธนดล
<laughs> อย่าเรียกว่า อย่าเรียกว่าเสียวพี่
เซฟ โอ้โหแล้วแบบพยายามจะแทงให้เพื่อนแล้วก็โดนแย่งกลับมาจ่ายเข้ามาในกรอบเขตโทษคืนกลับมาวิ่งเข้ามายิงแล้วก็เข้าประตูไปแล้วครับหนึ่งประตูได้มาแล้ว
<laughs> นี่ครับจังหวะขึ้นมาของคริสเตียนบล็อกครับไหลมาเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วโอ้โหจ่ายน้ำหนักดีจริงๆครับ
ครับ
แล้วเข้ามานี่ยิงด้วยซ้ายครับขึ้นมาสามต่อสองแล้วครับมัธยมตากสินระยองซ้ายก็มีขวาก็มีตัดสินใจลากแล้วยิงเองลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้ย
เอาความมั่นใจมาจากไหน
โอ้โห ดูครับ
ทีละวีแวววับสีครับยิงซ้ายไปโอ้โห
จังหวะ แม่ ก็มั่นใจในตัวเองแหละครับจังหวะนี้
เออนะ ครับ
เอาครับแล้วเสียบอลให้มัธยมตากสินระยอง จ่ายมาตรงนี้โอ้โหพื้นที่โล่งอีกแล้วครับแล้วดวลตัวต่อตัวยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ
เรียบร้อยครับมา ดูครับมันโล่งๆเลยนะครับไม่มีตัวประกบแล้วนะครับโอ้โห
โอ้
คูลิ่งเบรกนะครับก็ต้องสงสารแล้วครับ
เปิดมานั่นนะครับมีทีปกรณ์อยู่ครับ เป็นปฏิพัฒน์ครับเป็นปฏิพัฒน์รออยู่แล้วก็ไหลมาให้เพื่อนแตะมาจังหวะแล้วก็เรียบร้อยครับ
โอ้โหครับอย่างที่บอกครับ
คนที่สามแล้วครับที่ยิงสองประตูครับนี่ครับ จิ้มด้วยขวาครับ ลูกจ่ายของปฏิพัฒน์มานี่เหลือๆครับ
อีกสักลูกไหมครับ ขออีกสักลูกและจังหวะนี้ยิงแล้วก็ชาร์จเข้าไปครับแม่ได้คืนมาเหมือนกันครับ
อ่า จังหวะนี้ครับคริสเตียนตวัดมาแล้วเนี่ยครับบอลมาถึงกฤษดาแล้วก็จิ้มหนีจรัสทรัพย์ไปครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าคริสเตียนบ็อกเนี่ย เพิ่มโอกาสทำประตูให้เพื่อนได้สองครั้งสองคราแล้วก็